จากข่าววันนี้นะครับที่มีผู้ขับรถผ่านช่องทาง M-Flow ถึง สามร้อยหกสิบ ครั้ง แล้วไม่ยอมจ่ายเงินนะครับทำให้ถูกปรับไป สิบ เท่า เป็นเงินแสนกว่าบาทนะครับ วันนี้นะครับก็เลยจะมาแนะนำวิธีการชำระเงินสำหรับผู้ที่ขับรถผ่านช่องทาง M-Flow นะครับ วิธีการชำระเงินก็ง่ายๆนะครับ ไปดูกันเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มี M-Flow นะครับให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า MFlowThai นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการสมัครลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับวิธีการชำระนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นยอดเงินที่เราได้วิ่งผ่านทางช่อง M-Flow นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชำระกันเลยนะครับ ให้แตะไปที่คำว่าชำระค่าผ่านทางนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของใบแจ้งหนี้นะครับ จะบอกถึงวันที่ออกใบแจ้งหนี้ก็คือวันที่เราวิ่งผ่านนั่นเองนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ครบกำหนดชำระนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราขับวิ่งผ่านด่านอะไรมานะครับ ให้แตะไปที่รายละเอียด ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าเราวิ่งผ่านด่านอะไรมานะครับ วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชำระกันเลยนะครับ ก็แตะเลือกรายการนะครับ แตะชำระเงิน ตรวจสอบรายการที่เรากำลังจะชำระเงินนะครับ แล้วก็มาเลือกช่องทางที่เราจะชำระเงินนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกจะเป็นการชำระเงินผ่านทาง คิว อาร์ Code นะครับ ส่วนช่องทางที่สองนะครับจะเป็นการชำระเงินผ่านบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะเลือกชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ ก็แตะเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะคำว่าชำระเงิน เราก็จะได้ คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เซฟไปที่โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ทำการชำระเงินผ่านแอปธนาคารนะครับ โอเค บันทึกสำเร็จนะครับ เดี๋ยวไปเข้าแอปธนาคารกันนะครับ เดี๋ยวผมจะชำระผ่านทางแอปพลิเคชัน K Plus นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้แตะไปที่คำว่าจ่ายบิล แตะที่รูปสแกนตรงนี้นะครับ แตะไปที่รูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพ คิว อาร์ ที่เราต้องการจะชำระเงินนะครับ แตะต่อไประบบก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นชื่อกรมทางหลวงชำระเงิน M-Flow นะครับ ยอดเงินก็คือ สามสิบ บาทนั่นเอง อ่า แตะต่อไป แตะยืนยัน โอเค ชำระเงินเรียบร้อยครับ กลับไปที่แอป M-Flow อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ยอดเงินใน M-Flow นะครับ ก็จะแสดงเป็นศูนย์นะ หลังจากที่เราได้ทำการชำระเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ วิธีการชำระเงินสำหรับผู้ที่ขับรถผ่านช่องทาง M-Flow ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิก M-Flow แต่ว่าขับรถผ่านช่องทาง M-Flow นะครับ ก็สามารถจ่ายเงินผ่านช่องทางนี้ได้เช่นกันนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เลื่อนขึ้นมา ให้มาดูที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าวิ่งช่องทาง M-Flow แต่ไม่ใช่สมาชิกนะครับ แตะเข้าไป แล้วก็ให้มาแตะที่คำว่าติดต่อขอชำระค่าผ่านทาง เมื่อเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เราพิมพ์ค้นหาข้อมูลใบแจ้งหนี้นะครับ โดยให้เราทำการพิมพ์ระบุป้ายทะเบียนลงไปที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ตัวเลขป้ายทะเบียนที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ให้มาเลือกจังหวัดที่ช่องนี้นะครับ ก็คือจังหวัดทะเบียนรถของเรานั่นเองนะครับ เมื่อรายการปรากฏขึ้นมาก็สามารถชำระเงินได้เช่นกันนะครับสำหรับวิธีการชำระเงินค่าผ่านทาง M-Flow ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่มีคำถามมีข้อแนะนำตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง SEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไปเจอคลิปหน้าครับ